นะโมเมพุทธเตชะสารตนัตตยธัมมิกาเตจะปสิทธิปสีเทวานา รายปรเมสุราสิทธิพรหมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรักขกาสมุทธาภูตุงคังคาจะสารัมพชัยยปสิทธิภวันตุเตชัยชัยธรณีธรณีอุทธิอุทธินาทินาทีชัยชัยคะคนละตนละนิสัยนิไรไสเสนเมรุราชพลน รทีชัยชัยคัมภีระโสมพีนาเคนทนาคีปีศาจจะภูตากาลีชัยชัยตุนนิมิตาโรจีชัยชัยสิงคีสุธาทานามุขชาชัยชัยวรุณนามุขาสาตราชัยชัยจัมปาทินาคกุลคันโทชัยชัยกัจจคนนาตุรงสุกรภุชงสีหาปิยคาธิปาชัยชัยวรุณนามุขายาตราชิตาคิตาเสนารีปุณสุทธิโน รณีชัยชัยสุขาสุขาชีวีชัยชัยธรณีตาเลสัทธาสุชัยยาชัยชัยธรณีสานตินสัทธาชัยชัยมังกราชรัญญาภาวัคเคชัยชัยวรุณนายกเคชัยชัยรักขเสสุรภูชาเตชาชัยชัยพรหมเมนทคานาชัยชัยราชาธิราชสัจชัยชัยชัยปัทวิงสัพพังชัยชัยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยชัยมเหสุโรหโรหรินเทวาชัยชัยพรหมาสุรักโคชัยชัยนาโควิรุณหโกวิรูปโคจันทิมาราวิอินโทจเวนะเตโยจากุเวโรวรุโนปิจาอาคิวายโยจปาจุนโห กุมารโร ทตรัตถโก อัฏฐารสมหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชยระโมภวันตุเตชยธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปะโลจะชัยยะกังเอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะโสทิภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยมังคลังชโยปิพุทธสสิริมโตอายังมารัสสะจปะปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเดปโมติตาชัยยตถาพระมคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมโตอายังมารัสสะจปะปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเดปโมติตาชัยยตถาอินทคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมโตอายังมารัสสะจปะปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเดปโมทิตาชัยยตถาเทวคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมโตอายังมารัสสะจปะปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเดปโมทิตาชัยยตถาสุปันนคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมโตอายังมารัสสะจปะปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเดปโมทิตาชัยยตถานาคคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมโตอายังมารัสสะจปะปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเดปโมทิตาชัยยตถาสรัมภคณามเหสิโนชยันโตโพ ธิยา มูเล สักยานัง นันทิวัฑฒะโน เอวัง ตวัง วิชโย โหหิ ชยัสสุ ชยมังคะเล อะปะราชิตะปัลลังเก สีเส ปะฐะวิโปกขะเร อะภิเสเก สัพพะพุทธานัง อัคคัปปัตโต ปะโมทะติ สุนักขัตตัง สุมังคะลัง สุปะภาตัง สุหุตติตัง สุขะโน สุมุหุตโต จะ สุยิฏฐัง พรัหมะจาริสุ ปะทักขิณัง กายะกัมมัง วาจากัมมัง ปะทักขิณัง ปะทักขิณัง มโนกัมมัง ปะณิธีเต ปะทักขิณา ปะทักขิณานิ กัตตวานะ ละภันตัตเถ ปะทักขิเน เต อัตถลัทธา สุขิตา วิรุฬหา พุทธสาสเน อโรคา สุขิตา โหทะ สห สัพเพหิ ญาติภิ สุนันตุ โภนโต เย เทวา อัสมิง ฐาเน อธิคตา ทีฆายุกา สัทธา โหนตุ สุขิตา โหนตุ สัพพทา รักขันตุ สัพพสัตตานัง รักขันตุ ขิณสาสนัง ยะกากิปัฏฐนา เตสัง สัพเพ ปูเรนตุ มโนรธา ยุตตกาเล ปวัสสันตุ วัสสังวัสสะวลาหกาโรคาจุปัตถวะ เตสัง นิวาเรนตุ จะ สัพพทา กายสุขัง กิติสุขัง อรหันตุ ยถาระหัง